ฟ้าน้ำฝนสู้น้ำพระพุทธมนต์หลวงพ่อไม่ได้ นะนึกไม่ออกบอกไม่ถูกเดินมาที่กองอำนวยการโยมนั่งก่อนโยมนะ จะเดี๋ยวรอครบกันหลายๆท่านแล้วหลวงพ่อจะเสกจะเป่าพรมน้ำมนต์ให้ จากหลวงพ่อนะแจกทุกโยมที่มาร่วมบุญวันนี้ใคร นะไม่ได้มาบอกหลวงพ่อนะเดินเป็นแถวพรมน้ำมนต์เสร็จเดินโสตังพุทธปิติอิพุทธโภคาละมาเงินมีธรรมะโภคาละมาเงินมีสังฆโภคาละมาเงินมีสุขีสุขีละมีเงินมาเงินไหลมาโบให้มีสีตรองให้มีเปอร์เช่รถดีแนวหน้ามีรถโตโยต้า100เอารับพยันพ่อรับพยันไปด้วยพยัน จ้าอีก100เอาพยันไปด้วยโยมพยันไปด้วยนี่รับไป จ้าทำบุญ100ได้รับพยันไปด้วย แบมือคณะใหม่รอหลวงพ่อแป๊บหนึ่งจ้ารอหลวงพ่อแป๊บเดียวจะเสร็จแล้ว ให้มีรถเบนซ์ขับเล่นขี่โชว์นะให้มีวอลโว่ให้มีสีตรองให้มีเปอร์เช่รถดีแนวหน้ามีรถโตโยต้าขับดีขี่คล่องให้มีเปอร์โยรูปสิงโตขนองมีฟอร์ดไก่กองเงินทองครบครันเพียบรวย โยมหาที่นั่งเลยจ้ะโยมหาที่นั่งเลยจ้ะ เขียนชื่อเสร็จแล้วก่อนเข้าโบสถ์พรมน้ำมนต์ก่อนโยมนะมาพรมน้ำมนต์ก่อน ให้เสงลี้ตัวถังตัวถังจงเป็นตั้งยู่อี้ตามประสงค์ขอให้เสงลี้ฮ้อตามจำนงทุกสิ่งทำบุญตรุษจีน เดี๋ยวพรมน้ำมนต์เสร็จเดินเป็นแถวหลวงพ่อแจกทุกโยมนะโยมนะทำก็ให้ไม่ทำก็ให้โยมมีแบงค์ใส่แบงค์มีเหรียญใส่เหรียญบาทด้านหน้าบาทสร้างโบสถ์เป็นเจ้าของโบสถ์วัดหนองจักร่วมกันไม่มีแบงค์ไม่มีเหรียญสแกน QR code ตรงตู้ตรงนี้โยมเนาะพนมมือ สาธุพุทธังปัตตัมมังปัตสังฆังปัตตัดทุกตัดโสรับสมเด็จจากหลวงพ่อ มาเลยจ้าแบมือ100 บาทเอารับผ้ายันไปโยมรับผ้ายัน100 บาทรวยร้อยล้าน อาโยมมาอีก100 บาทเอารับผ้ายันไปรวยร้อยล้านอาโยมแบมือมามิเตพาหูหติโยมเข้าแถวเดินทางแบมือมามิเตพาหูหติมิเตพาหูหติแบมือมาโชคดีร่ำรวยคณะใหม่รอแป๊บหนึ่งที่ยังไม่ได้พรมน้ำมนต์รอหลวงพ่อเดี๋ยวจะเสกจะเป่าให้โยม จ้าแบมือมาติโชคดีร่ำรวยแบมือมามิเตพาหุหติโชคดีร่ำรวยหยิบได้โยมหนังสือดันไปด้านหน้าหยิบได้โยมหนังสือหยิบได้เลยจ้ะแจกจ้าหยิบได้เลยโยมใส่เหรียญมีแบงค์ใส่แบงค์ไม่มีเหรียญไม่มีแบงค์ก็ใส่ไปสแกน QR หนังสือสวดมนต์หยิบได้โยมไม่ต้องเกรงใจหลวงพ่อหลวงพ่อไม่กัดฉีดยาแล้วหยิบได้เลยโยมจ้าหยอกเล่นพนมมือ สาธุพุทธังปัดธรรมังปัดสังฆังปัดปัดทุกปัดโศกปัดโรคปัดเคราะห์ด้วยอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิพุทธโภคาละมาเงินมีธรรมะโภคาละมาเงินมีสังฆโภคาละมาเงินมีสุขีสุขีละมีเงินมาเงินไหลมากองทองไหลมาหาด้วยนะโมพุทธายะรวย ลุกเดินเป็นแถวมารับสมเด็จจากหลวงพ่อด้านหน้าเลยจ้ะ สาธุโยมแม่มาเดินมาอยู่ไหนโยมแม่อยู่ไหนจ๊ะ จ๊ะบ้านจาน ใช่ไหม บ้านจานจ้ะ รับไป จากที่ไม่มีขอให้มีจากที่ไม่รวยขอให้รวยจากที่ไม่สวยขอให้สวย จากที่ไม่เคยถูกหวยก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ตั้งแต่ที่2ถึงที่5ส่วนรางวัลที่1นะอาตมาขอสร้างวัดอยู่โยม ได้ยังลูกแบบมาแบมือแบมือแจกแจกเสกแจกเสกและแจกแจกรวย จ้าได้เป็นดาราและมีคนก็มาถ่ายรูปโยมจ้า สวดเมื่อเช้าเนี่ยจ้าโอ้เห็นแต่แบงค์20โยมเห็นไหมโยมถวายแต่แบงค์20หลวงพ่อก็หย่อนแต่แบงค์20หยอกหลวงพ่อเล่นนะนี่เห็นไหมจ้าตั้งใจตั้งใจโยมคณะใหม่ชุดใหม่นี่
นะรวยมั่งรวยมีรวยสีรวยชัย นะเชิญเจริญพรตู้กระดาษติดที่ต้นนะแม่ที่ต้นอธิษฐานนะ เลขมันจะเคลื่อนนะเลขมันจะเคลื่อนเอาไปเยอะไม่ดีเอาหยิบผ้ายันหนึ่งผืนจ้ะโอมหนึ่งใบ8 คูณ 16นะเอาแม่เอาให้แม่ก่อนแม่ร่วมบุญอีก40 บาทนะเดี๋ยวค่อยไปติด อาถุงแม่อาถุงก่อนอาถุงจะแจกของดีให้นะอาก่อน100 บาทนี่เอาชุดใหญ่ไปเลยเอาผ้ายันอีกหนึ่งผืนเอาสีขาวสีมงคลบริสุทธิ์พระเกศดูแลปกปักรักษาทุกพระองค์ จ้าติดก่อนก็ได้จ้าติดก่อนติดหลัง
ใครอยากได้ทำเลดีๆขายของก็มาทำบุญกันโยมนะ
วัดที่สร้างแล้วไม่เสียหลายสร้างอีกได้มากมาย
จะเป็น อ่า
<laughs>
อย่าให้เป็นคนนะก่อนนั่งก่อนเลย นะปัจจัยในตู้แม่โอนมาหลวงพ่อหย่อนให้
ศลที่ทำแล้วเกิดความสบายใจ
เจริญพรเลยจากศรัทธาสาธุชน
เวลา ลูกน้องไปส่งสินค้าก็สินค้าก็ปลอดภัยไม่เสียหาย
นะ ไม่ต้องนั่งก็ได้จะยืนอธิษฐาน
มีความพึงพอใจในการให้เมื่อให้แล้วเราสบายใจนั่นแหละครับกุศลท่าน
กำไรก็
ทำบุญทำทานไปแล้วเกิดความหงุดหงิด
เยียให้เขา ลูกน้องก็
ใน
มี
ดวงจิตดวงใจ
อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธติติอิพุทธโภคาละมาเงินดีธรรมโภคาละมาเงินดีสังฆโภคาละมาเงินดี
โยมรอดเงินไปเลยจ้ะไม่ต้องกลัวนะเดินรอดได้นะ
ทำบุญอย่าให้ ทำบุญอย่าให้เกินศรัทธาทำนาอย่าให้เกินกำใหญ่ก็สามารถเต็มท้องฟ้ามหาสมุทรได้
ตรงนี้แค่ ไฟ โอกาส ที่ เปิดต้อนรับกำลังศรัทธาแล้วในโอกาสภาคเย็นวันนี้ วันนี้ก็เป็นวันที่8ของงานแล้ววัน
เหรียญไม่ได้ใช้มีแบงค์ไม่ได้ใช้ขอก็คนละบาทคนละบาทนะโยมเนาะ
นาทีก็อาศัยน้ำท่า นาป่าก็อาศัยน้ำฝน
จากหลวงพ่อไม่ขอเยอะ
ทางวัดหนองจักของเราก็อาศัยศรัทธาสาธุชนที่จะมาช่วย
ขอคนละบาทคนละบาทขอแค่ 10 บาทหลวงพ่อก็กลับวัดแล้ววันนี้
แบ่งเบาค่าใช้จ่ายให้นะโยมนะ
ตั้งใจตั้งใจไม่มีเหรียญไม่มีแบงค์สแกน QR code ด้านหน้านะโยมเนาะ
เงินทุกบาททุกสตางค์ ของญาติโยมสาธุชน
พนมมือขึ้นพนมมือขึ้น
บุญนะ
อายะนะมะพระพระจักรกษัตริย์นะมะอะอุ
ที่ ทางวัดได้
พุทธังกันนะธัมมังกันนะสังฆังกันนะอิติกันนะ
นำมาจัดการ เป็น
กันหะ
คุณด้าหนูลา1
เลยจ้ะ
วันนะ
นะเดินตรงไปนะมีปล่อยปลาโยมนะเดินลอดเงินไปจ้ะปล่อยปลามีให้ย่าปล่อยชีวิตวัวสองให้ลูกนะคุณโยมที่ออกจากอุโบสถมาแล้วนะไม้โพเงินนะแม่นะเอาปักไว้ที่ต้นเลยจ้ะมีธูปตัวเลขมงคลนะบารมีหลวงพ่อรวยมอบให้เอาไปจุดเอาไปเสี่ยงกันเลยนะใครต่อยอดไปแม้ไปบุญละ20 บาทเดี๋ยวมอบให้คนละชุดหนึ่งชุดเลยจ้ะ
คุณแม่ไปไหนแล้วเนี่ยไปดูสิไปดูสิ ไปทำบุญไปปิดทองลูกไปจะได้มีทองคำใหญ่โตเหมือนในบ้าน ไป คุณแม่หายไปแล้วไปเลยไปปิดทอง จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า รักคุณแม่ไหมรักคุณแม่ไหม
นะมอบให้คนละ1ชุด1ชุดเลยนะใครอนุโมทนาบุญพระป่าลอยฟ้า 2ใบบอกด้วยจะได้หยิบให้ถูกนะพี่สาวมารับไปก่อนก็ได้จ้ะนะรับไปก่อนนะเลขทูบนะบารมีหลวงพ่อรวยนะบารมีหลวงพ่อรวย
รักคุณแม่ก็ต้องตั้งใจเรียนมีการ
ไม่รู้ไปหายใจทางไหนหรอ อีก100อีก100รับพยันทำบุญ100ขอสักวงหล่อพระหลวงพ่อจะหล่อพระ <laughs> เจอคนมีทองไม่ได้แล้วขอหมดช่วงนี้จ้าจะหล่อพระสร้างบารมีโยมเอ้ยเรามาหล่อความดีเอาไว้ผ่อนคลายเศร้าเรามาหล่อมหานิยมคนจะได้ชื่นชมเราทุกข์จะได้หายกลายเป็นดี ขอให้หวยจากที่ซื้อหวยไม่ถูกก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่สาธุคนเก่งแบมือมาแบมือมาเอามา
ไม่ใช่ปัญหานะครับ ปัญหาอยู่ที่ว่าจะเอาตู้เย็นกลับบ้านอย่างไรแค่นั้นเองนะครับตอนนี้ แล้วภาพสวยๆแบบนี้ก็จะเป็นกำลังใจให้กับเราพ่อแม่พี่น้องชาว อะไรนะครับ265ก็เป็นรางวัลใหญ่อีกแล้วนะครับ265เป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผมยินดีล่วงหน้าครับ ยินดีล่วงหน้า
โอ้โหจะไม่ไหวแล้วมั้งน่าจะนั่งนะ
ขอบคุณนะครับ265รับด้วยนะครับ ตามด้วยอะไรนะเมื่อกี้330 นะครับ 330 330ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นหมอนสีชมพูด้วยนะครับ
ไม่ใช่เมียหลวงนะ
เพราะว่าผม
อาโยม ก่อนจะไปใกล้จะกลับโยมอย่าลืม
เอาเหลืออีกแถวนี้หมดพอแล้วโยมเดี๋ยวผม
ใครที่มีปัญหาในเรื่องของการงานการเงินในเรื่องของความรักในเรื่องของหน้าที่การงานนะโยมเนาะมาตรงนี้มาต่ออายุต่อ
เอาโยมนั่งก่อนโยมนั่ง
เต็มที่เลย
อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธวติติอิ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยตถาคโตสิทธิเตโช ชโยนิจังสิทธิราโภ นิรันตรังสัพพสิทธิภวันตุเตเอาโยมโชคดีมีความสุขโยม เข้าแถวตอนลึกอย่า
เดียวเลยนะให้หายปลอดภัย หายปวดแข้งปวดขาขอให้ร่ำให้รวย ให้พรเฉพาะโยมที่มาติดผ้าป่าลอยฟ้านะโยมใครไม่ติดผ้าป่าลอยฟ้าก็ขอให้อยู่เหมือนเดิมไปก่อนนะโยมนะ รวยก็รวยเหมือนเดิมไปก่อน ให้ ญาติโยมทุกคนทุกท่านที่มาแล้วนะมีกินได้ไหว
เดี๋ยวก่อนยังไม่ว่าง
อนาคตและปัจจุบันนะโยมนะร่ำรวยร่ำรวย มากัน มากหน้าหลายตาโยมมากันเดินทางกันมาเป็นแถวทำบุญผ้าป่าลอยฟ้ากัน
รับไปลูก เก่ง
โอ้เดินทางกลับมาดู ใครอยากจะรู้โชคชะตาวาสนาโยมเข้ามานี่มา เอาลูกสาวมานี่มาลูกสาวมา
มีความสุข ตั้งใจเดินเข้ามาหลวงพ่อ มานี่แหละ คณะกรรมการสร้างหมดแล้ว
อาโยมรับวัตถุมงคลด้านนี้นะโยมนะวันนี้อยากแจกเดี๋ยวรอแม็กแป๊บหนึ่งโยมจ้ะ ใครทำบุญ100 บาทบอกพระด้วยนะ จะได้แจกผ้ายันกัน สาธุอายุมั่นขวัญยืนนะ สาธุสาธุสาธุ นะนิมนต์ หลวงน้อง รับ สาธุอายุมั่นขวัญยืนนะโยม ทำบุญต่อโชคต่อลาภกันนะโยมเนาะต่อวาสนาบารมีกันโยมมา โยมมารับ
5 บาท 10 บาทโยมทำไปเถอะนะ
ญาติรับกันนะครับแก้วตามบุญตามศรัทธานะเอาปัจจัยหยอดใส่ตู้หยิบย่างโทรศัพท์แล้วก็ยกมือสาธุอธิษฐาน
โยมมา โยม อาสวสาธุ100 บาท จ้าจ้า
วัดม่วงหวานก็มีงานสวดพัทธสีมา นะครับ ขอให้เราอธิษฐาน ในการทำบุญตรงไหนขอให้เราอธิษฐานตรงนั้นครับ เอาสาธุเดินมาทางนี้เลยครับบรรดาพี่น้องสาธารณชน นะครับห้องน้ำห้องสุขาครับอยู่ด้านหลังอุโบสถไปที่ โรงทานนะครับ เดินมาไปด้านหลังนะครับเจอห้องน้ำ
บอกเวลาและวารีไม่ได้มีจะคอยใคร
นะครับ
เรือเมและรถไฟย่อมแล่นไปตามเวลาโยมช้าและ
ก่อนจะกลับก่อนจะลารับกันไปก็ไปช่วยอุดหนุนร้านค้าร้านขาย
ช้าไปโยมจะเป็น
อุดหนุนร้านค้าต่อที่ได้ศรัทธาที่ท่านลงหาต่อตามศรัทธาเลยครับ
โมทนาด้วยเนาะ กับที่โตกับที่ ระวังระวังเนาะ ที่หัวท้าย ถึงช่องฟ้าสว่างว่า คุณนี้ยังเลย เราจะทำเรื่องอยู่ที่แบบ หลวงพ่อแต่คนทุกคนเลย แต่จะนำทั้งหมดเลยโยม
ขอชื่อมีบุญนามสกุลไว้เป็นทรัพย์ฝากไว้ในบวรพระพุทธศาสนาของเรา
กัน ขอประกาศอนุโมทนากับคุณโยมวิไลวัน
จากพระพุทธศาสนา
ได้ซื้อที่ดินอีก 100 ไร่100 บาทขอประกาศอนุโมทนา
แต่ยกมาทางนี้ครับ จะเอาปัจจัยหยอดใส่ตู้
โชคดี
ถึงแล้วมา เอาสักหน่อยเดียวแล้วพอมีต้องเต็มบาทเอาสักหน่อยเดียวอาทางที่ปุโรผู้สร้างพุทธะที่แต่ว่าแม่
100 บาท
ดูที่
คุณโยม
สุดแล้ว
บุญ
หลวงพ่อจะได้ตัดทุกตัด
กิจชัยใช่ไหมจะซื้อที่ดินอีก100 ไร่100 บาทขอประกาศอนุโมทนา โชคดีขอบคุณบุญรักษาขอประกาศอนุโมทนาคุณโยมโสภีหอเพชร100 ไร่100 บาทขอประกาศ
แวะเวียนมาทางนี้มาร่วมบุญร่วมกุศลร่วมด้วยช่วยกัน ผ่านไปผ่านมาก็จะลืมครับอย่าลืมไปติดผ้าป่าวัดนะ กันเด้อ แล้วก็อย่าลืมครับใครอยากจะร่วมบุญเจ้าภาพบวชพระรุ่นใหม่บวชพระครูครับบวชพระ โอ้ ก็ไปแจ้งความประสงค์หรือเป็นเจ้าภาพใหม่ก็ผ้าใบ
การติดผ้าป่า
ทองแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมานักชาลีเส สมเคราะห์ตัวนอกสมเคราะห์ตัวในสมเคราะห์ตัวใดๆหายไปทันที
ออกอีกแล้วนะครับรางวัลใหญ่
โชคดี
นี่บอกแล้วนะครับว่ามันออกทุกตัวมันออกทุกชิ้นนะครับ
ตั้งใจเป็นบางคนนี่เป็นหนี้เป็นสิน
431 หยิบลงมาเลย
ขนาดสตาร์ทมอเตอร์ไซค์เสียงทีแรกนี่สตาร์ทเสียงบอกว่า
431 โอเคนี่นะครับนี่นะครับ ไม่ใช่ว่าท้ายๆเลยครับ
ผ่อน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 อย่างเดียว
เบอร์เดียวด้วยโอ้โหบ้าไปแล้วกะละมัง
พอหยุดลงไปหน่อยเสียงบอกว่าดังดังดัง
ออกอีกแล้วนะครับออก
และยอมนะมีทานนะ แบเบอร์ แบมือยอม สาธุ เดี๋ยว
แต่คุณแม่ลูกสาวนี่กระต๊อบตรงลูกสาวนี่แหละไม่ดีว่าสีอะไร วันศุกร์วันศุกร์นี่เองอาสาธุ แต่ว่ายันมีกี่สีโยมกรรมการพอจะรู้ไหม สีทุกสีไหม